เปิดคำพยากรณ์ประจำปี 2564 ทั้ง 12 ราศีในช่วง 6 เดือนแรก และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ เปิดคำทำนายประจำปี 2564 หมอช้างหรืออาจารย์ช้าง ทศพรศรีตุลา ได้พยากรณ์ดวงปี 2564 ทั้ง 12 ราศีในช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้ และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ต้องขอกล่าวไว้ก่อนว่า สิ่งที่ผมได้นำมาเสนอต่อไปนี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ส่วนแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เราไปรับชมกันเลยครับ พยากรณ์ดวงปี 2564 ในช่วง 6 เดือนแรก ราศีสิงห์ คือผู้ที่เกิดในวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน ในช่วงปีที่ผ่านมาเป็นปีที่มีการบุกเบิก เริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆอยู่หลายอย่าง ซึ่งดวงการงานในปี 2564 นี้ ก็จะมีข่าวดีเข้ามา แต่คุณจะต้องรอนิดหนึ่ง เพราะในช่วง 3 เดือนแรกของปีจะเป็นช่วงหว่านไปก่อน แต่จะออกดอกออกผลในช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไป การงานในปี 2564 นี้ ถ้าเจอเรื่องติดขัด อย่าไปคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นตลอดทั้งปี อาจจะเป็นแค่ช่วงต้นปีเท่านั้น หลังเดือนเมษายนจะมีข่าวดีเข้ามา จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ใครที่จะเริ่มลงทุนทำอะไร จะมีหุ้นส่วนที่ดีเข้ามา มีโอกาสได้เซ็นสัญญาในโครงการดีๆ ปีนี้ความเหน็ดเหนื่อยไม่ได้ลดน้อยลง แต่ความสำเร็จจะมีมากขึ้นอย่างแน่นอน การเงิน ท่านจะได้อานิสงส์ที่ดีจากการงาน เพราะปีใหม่นี้มีโอกาสในเรื่องของการงาน จะทำให้เกิดผล เกิดกำไร ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ทำงานหนักหรือเหนื่อยแค่ไหน พอเห็นเงินปุ๊บ ชาวราศีสิงห์จะมีรอยยิ้มอย่างแน่นอน แต่ชาวราศีสิงห์นี้ ในปี 2564 ไม่มีดวงดาวในด้านเสี่ยงโชค ทุกอย่างจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวท่านเอง ส่วนในเรื่องของความรัก ชาวราศีสิงห์ด้านความรักจะมีศัตรูคู่แข่งทำให้ท่านมีเรื่องหนักใจอยู่บ้าง แต่ท่านก็สามารถรับมือได้ และจะเป็นฝ่ายชนะใจคนรัก เพราะคู่แข่งจะแพ้ภัยตัวเอง ส่วนในเรื่องของตัวเลขมงคลของชาวราศีสิงห์ได้แก่ เลข 4 และเลข 6 ก่อนจะจากกันไปนี้ ต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าสิ่งที่ผมได้นำมาเสนอนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับและถ้าหากคุณผู้ชมรับฟังและคิดว่าดี มีประโยชน์ก็ขอให้คุณผู้ชมแชร์ไว้เพื่อเป็นการกุศลเพื่อเพื่อนหรือคนรู้จักที่เกิดราศีเดียวกันกับท่านจะได้มารับชมไปด้วย สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่าน ประสบความสำเร็จพบเจอแต่สิ่งที่ดีในชีวิตทั้งเงินทองโชคลาภขอให้รวยทรัพย์รวยโชคมีบ้านมีรถมีทรัพย์สมบัติมากมายภายในปีนี้ด้วยเถิน เป็นไงกันบ้างครับถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทยสาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ